กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อันนี้เป็นตาที่สองนะที่มานั่งลงไฟลีน่านะฮะ เราได้เจอแมวเวลยี่แปดนะ ซึ่งพี่แกบักสเต็กแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วเดี๋ยวดูคนอื่นเขาเล่นกันก่อน ตาที่แล้วนี่แบบโอ้โห โดนแม่งปลาไพ่ทีเลือดหายเรียบร้อยนะฮะ เอาแต่เพนกวินมาพีพีช่วงนี้ ตัวอื่นมันไม่ค่อยโหดอะ กิ้งก่าก็ยังไม่ถึงไหนเวลแค่เจ็ดสิบกว่า ตุ่นก็จะมาพีพีก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ แล้วดูสองคนนี้เขาก็เล่นสงครามเวลากันนะฮะ แกะก็น่าจะกินขาดไป แล้วคู่แข่งของผมก็คือเพนกวินเหมือนกันด้วย แล้วผมไม่มีเซตก็น่าจะแพ้นะ <laughs> โอ้เชด หลับยาวบอกเลย หลับยาว ดีนะไม่ใช่อีแกะแบบไอ้ part ที่แล้วหลับเก้าร้อยวิอ่ะ อยากจะร้องไห้จริงเจอแบบนั้นอ่ะ น่าสงสารกันนะครับ เจอแกะเนี่ยแต่ผมเจอแกะไม่ใช่ปัญหาอะไรของผมมากมายอ่ะ ผมก็ ยัดดาวตกสามครั้งแป๊บเดียวก็น่าจะตาย แต่เรียกพันเก้าจะไม่ตายอะไร ผมไม่มีเซต <sighs> ถึงเวลาของเราแล้วที่มันจะมาเจอ Snowman นะฮะ เอ้ยแต่ทีแล้วมันมีเห็นมีเซตมาแรง ผมว่าผมแพ้แน่เลย นี่กดเลขหนึ่งรัวๆเลยครับ <laughs> ตาย ไม่อย่าฆ่ากู อย่าเพิ่งฆ่ากู เอื้อ เรียบร้อย สายนู้นเขาได้เปรียบอยู่แล้วผมเล่นสายดาวไง มันพีพีเจอควินสายแข็งน้ำแข็งก็แพ้ มาดูนะฮะ อีเมลตัวเนี้ย เดี๋ยวเวลยี่แปดเลื่อนเก้าห้าสิบ ดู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 พี่แกฮะเดี๋ยวดูพี่แกนะครับ โอ้โห ดูวิ่งโคตรวาร์ปด้วยนะปลาไพ่พันสองโอ้โห เรียบร้อยกับอีเมลบัคสเตย์ นะฮะ เอาจริงไหมถ้าวิ่งแบบถ้าวิ่งช้ากว่านี้หน่อยแล้วมันเวลเก้าห้าแล้วอะไรมันยังพอแล้วก็แกะก็น่าจะแพ้ไปนะฮะ หรือเปล่า ไม่แกะน่าจะแพ้อยู่แหละวินไม่น่าแพ้ให้กับแกะหรอก นั่นไงบอกแล้ว มั่นใจตัวควินสายนี้เนี่ยแต่สายผมมัน เดี๋ยวเสียงใครเว้นมอไซค์แถวนี้ว่ามันจะเข้าใหม่ไหมนะถ้าเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็หาอะไรทำเรื่อยๆนะอาจจะมีพวกโชว์ไอ้พวกส้นตีนบัคสเตย์บ่อยหน่อยเออไม่ไหวก็มันจริงๆผมก็ไม่ได้ไปส่งเจมหรอกขี้เกียจให้เขามาดูเองนะฮะ <laughs> ดูและบทแปลนะฮะ นะครับ ไม่ให้กูได้เกิดเลยสักตาเนี่ยแม่ ตาที่แล้วก็ยังชนะตั้งตัวหนึ่งแต่ อาร์ พี แม่งก็ได้เท่าเดิมอยากจะร้องไห้จริงๆเลย เรามาลงกันอีกสักตาแต่คลิปจะสั้นเกินไปเพิ่ง สามนาทีกว่าๆเอง สักตาสักตาไปโชว์โชว์ไก่ <laughs> เด้อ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 นี่ไงไอแมวเชี่ยไป ไป ออกไปจากกูอีเมลสุดตีนเลยเปิดโอ้โหกลุ่มเมื่อกี้มันรอดแล้วอ่ะ กูต้องเจอกับไอแมวเชียแน่เลย โอ้ไม่อยากเจอกับแมวเชียขอแล้วนะ ไปเถอะ นะแต่กูว่าเจอแน่นอนอยากทรงละ แม่งเอ้ย ผมเกลียดแมวนี่เหลือเกินวันนั้นแม่งแกะก็หลับกูตั้งเก้าร้อยวิ ไอแมวนี่แม่งก็โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์เฮ้ยคู่แรกเว้ยเฮ้ยมามาโชว์หน่อยโชว์หน่อยกิ้งก่าโหดปะวะโอ้ยเฮีย น่าจะโหดดูเซตพี่แกแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้อะ ดูสองเอ้ยเฮ้ยไม่มีแมวเชี่ยมาว่ะเออดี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 เหมือนกัน นะแต่เราก็ ไม่ทำอะไรเลย ขอเจอขอเจอคนไม่โหดเอ้ยจริงๆขอสตอรี่นะกาลิน่าขึ้น ออกแบบ เออขอเจอไอ้พวกที่มันไก่เป็ดอะไรพวกนี้หน่อยได้ไหมไม่เอาโหดอะได้ไหม นะ เจอหมาก็ได้ไม่ไม่เอาแบบ เดินช้าๆอะไรเงี้ย ไม่ก็เจอแกะอะไรเงี้ยเออแบบเจออะเมื่อกี้แม่งยิงกูจะไล่ skill ก็ไม่น่ารอดอะโดนยิงยับแน่นอนอะ ตูมแกน ไม่ทัน ควีนน่าจะชนะไปนะฮะ ชุดแมลงนี่อะไรนะลืม ชุดแมลงนี่ทำอะไรได้นะ หลบ buff ป่ะหรือไงหรือว่าหลบ skill หรือไงไม่รู้ลืมช่างมันเถอะ แต่ต้องหาเซตแมลงใส่บ้างให้ควินน่ะ แต่จะหาเซตกาก่อนนะถึงกาจะเวลน้อยสุดเปิดเก้าห้าหมดแล้ว เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัว <laughs> กาที่ผมชอบมันรู้สึกว่ามันเฟี้ยวเงาะมากเลย ค้างคาวก็ยังขี้โกงเหมือนเดิมนะฮะ ค้างคาวกับแกะ แกะนี่ก็ตัวขี้โกงเหมือนกันนะ ขี้โกงในไฟอารีนาเนี่ยเพราะมันมีเวลาสองนาทีไงใครเหลือเลือดเยอะกว่าก็ชนะ ค้างคาวว่าน่าจะฆ่าได้อยู่มั้ง ค้างคาวกู เรียบร้อย เออ ให้มีมาบักเตมาก็พอแล้ว ไม่ใช่คนโหด เออน่าสงสารกันนะครับคุณขาว คนนี้ไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพอะไรเลยโดนแกะเขาหลับอย่างสบายใจ นะ cursor เมาส์นี่ใหญ่มากเพราะว่าผมปรับจอเล็กไงผมปรับจอหนึ่งพันกว่าตอนแรกกดไอ้นี่ไงดูการ์ตูนครึ่งจอเล่นครึ่งจออะไรเงี้ย ผมเลยปรับแค่หนึ่งพันคูณเจ็ดร้อยเท่าไหร่แล้วลืมละ ประมาณนั้นอะเมาส์เลยมันจะอาจจะใหญ่หน่อย <laughs> ขออภัยด้วยละกัน แต่ตอนอัดลืมตั้งซ่อน cursor เมาส์แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะมันปรับไม่ทันเนี่ยประเด็น ตูตูดูตูดูเอาเมาส์พยายามเอาเมาส์ออกจอหน่อยแล้วกัน เข้าไปเนี่ยช่างมัน โอ้เพลงเขาเพราะดีนะ เออมีแกะวิ่งวนไปวนมาด้านล่างนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อรู้ละกระโดดข้ามใช่ไหม <laughs> จริงเหรอวะเนี่ย แกะกระโดดข้ามกูเพิ่งรู้เนี่ย ไม่เคยสังเกตทุกทีนึกว่าแค่แกะวิ่งไปวิ่งมาเฉย กระโดดข้ามไอ้ที่นับแกะหนึ่งตัวสองตัวอะไรเงี้ยแบบเวลานอนไม่หลับอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะประมาณนั้น ดูว่า Snowman น่าจะกินขาดในรอบนี้ Snowman เราโหดอยู่แล้วเราเห็นเขามาหลายรอบแล้วเขาเล่นเซตที่โหดมาก และฝีมืออันโดดเด่นเนื่องจากสายเขา เออเออกาก็สเต็ปใช้ได้อยู่ เฮ้ย snowman กูอย่าแพ้แล้วเว้ย สู้ๆว่าจะแพ้ว่ะสโม snowman กูเนี่ย เฮ้ยกาเขายิงเบาเบา แล้วก็ snowman กูก็ตายไปที่เรียบร้อย ไว้อะไรนะฮะ รอบนี้ค้างคาวเจอแกะนะฮะมาดูกันว่าใครจะมือไวกว่านะฮะ แต่ผมว่าแกะก็น่าจะแดกขาด ถ้ามาหลับได้ทีนึงนี่จบเลย เฮ้ย อ้าวโดนแล้วมึงโดนแล้วโดนค้างคาวแล้วเรียบร้อยแกะ ลาก้อย ไม่น่ารอดนะฮะหรือว่าค้างคาวอะ ก็อาจจะรอดก็ได้นะเรียบร้อยครับโดนสาบเจอค้างคาวสายนี้ บอกเลยว่าไม่รอด แต่ตัวที่แล้วก็น่าจะสายเนี้ยสายเดียวกันแหละสาย พี พี ไหม มันได้เปรียบไง เฮ้ยแต่ไม่แน่ยังฮึดสู้อยู่ นะฮะแกะมีการฮิวที่เรื่อยๆอยู่แล้ว ค่ะเขาพยายามนะฮะจะเดินมาฮิวฮิวให้เลือดมากกว่าเขาแล้วก็หลับ แต่ก็เหมือนว่าจะไร้ความหมายมาก แล้วเขาก็พยายามเดินจากไปนะ แล้วก็มีเพลงสงกรานต์ขึ้นมาในหัวผมว่าแล้วเธอก็เดินร้องไม่พอยังจะเสือกร้องอีกกูชิบหาย <laughs> ตายไปเรียบร้อยอะแกะทำไมเขาเหมือนไม่ตั้งใจเล่นหรือไง งง ฮะด็อกกี้แล้วเจอ X X อะไรวะ <laughs> อ่านไม่ทัน X X มอ X มวย X มวยบกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อมูวี่ก็อดเป็นลองกิลของกิล ฟอสซิล ด็อกกี้ก็ไม่มีกิลนะชื่อว่าอะไรอะไมส์ก็อดนะอ้าว อ้าว ไม่กี้จบแล้วเหรอ เฮ้ยข้างข่าวตายแล้วเหรอวะเฮ้ย หรือว่าเขาออกเฮ้ยข้างข่าวตายเอ้ยข้างข่าวเปล่าวะ เออข้างข่าวแหละไม่กี้ข้างข่าวตายเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ งงเลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเราจะไปพีพีกันต่อบ๊ายบาย ฮะพี่